สวัสดีค่ะทุกท่านคะอยู่กับช่องบัวบุษบง story นะคะ วันนี้เรามีสาระดีๆเกี่ยวกับการทำขนมกล้วยที่ง่ายที่สุดมาฝากกันค่ะ โดยเราจะใช้กล้วยที่เราชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยหอม กล้วยไข่ กล้วยหักมุก หรือว่ากล้วยเล็บมือนาง แต่ว่าต้องเป็นกล้วยที่สุกแล้วนะคะ เรามาพบกับวิธีการได้เลยค่ะ วันนี้เราจะใช้กล้วยน้ำว้าที่สุกงอมจนเปลือกเป็นสีดำๆแบบนี้แล้วนะคะ แต่เราไม่ทิ้งนะคะ เพราะว่าข้างในเขายังดีๆอยู่ค่ะ แล้วก็ยังมีประโยชน์มีสารอาหารครบถ้วนค่ะ นำกล้วยมาปอกเปลือกออกก่อนนะคะ ใช้ส้อมหรือช้อนยีหรือใช้มือขยำให้เป็นชิ้นเล็กๆไม่ต้องละเอียดมาก แต่มือเราก็ต้องสะอาดนะคะ ใครมีแป้งอะไรเช่นแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว แป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ใช้ได้ค่ะ เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งปริมาณหนึ่งหรือสองช้อนโต๊ะหรือตามที่ชอบเลยนะคะ เติมเกลือนิดหน่อย ใครชอบหวานก็เติมน้ำตาล ไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องเติม ใครอยากใส่อะไรเพิ่มเช่นพวกธัญพืชต่างๆ หรือจะใส่มะพร้าวขูดก็ใส่ได้เลยนะคะ ตามชอบเลย ถ้าขนมเราข้นมากไปก็เติมน้ำได้เช่นกะทินมสดน้ำเต้าหู้เติมลงไปโลดตามชอบค่ะ แต่วันนี้เราไม่มีอะไรสักอย่างมีแค่งาคั่วกับนมสดนะคะ เราก็ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน แล้วก็นำไปนึ่งประมาณ ยี่สิบ นาที ใครชอบขนมแห้งๆก็นึ่งนานหน่อย ใครที่ชอบแบบนิ่มๆก็แล้วแต่เลยนะคะ กะเวลาดูเอาตามที่เราเห็นสมควรค่ะ หน้าตาขนมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเสร็จแล้ว เราก็นำมาตัดเป็นชิ้นๆนะคะ ตามที่เราต้องการ แล้วก็เก็บใส่ภาชนะ เก็บไว้กินได้หลายวันชิมแล้วอร่อยดีนะ ก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ทำง่ายๆ อร่อยดี มีประโยชน์ค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ช่องบัวบุษบง story ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ